ดูอย่างเร็วอย่างเร็วนะครับ เฮ้ยดูอย่างเร็วอย่างเร็วเฮ้ยจะหนีไปไหน ห้ามไปไหนเด็ดขาดมานี่ ห้ามไป จะไม่ให้หนีเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับครั้งแรกครั้งเดียวพอแล้วครั้งที่สองไม่มีนะไม่ให้หนีนะไม่เอา เพราะผมคิดถึงเขามากเลยนะ ผมเสียใจมากคิดถึงเขามากเลยนะครับ วิ่งนะ ตอนแรกว่าจะเอา โดมิโนมาต่อล้อมให้เขาอยู่ขังกรงเขา แต่เขาน่าจะพังได้
ทำได้
เพราะมันนิ่ม อันนี้เป็น morph normal นะครับ morph ธรรมดานะตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าเขาจะมียีนแฝงอยู่นะตัวนี้เป็น ซูลูนะ
ตัวอะไร
ซูลู
ตัวอะไร
Het Zulu normal Het Zulu มาดูหน้าหน่อยดิ แค่หน้าเป็นอย่างนี้หน้าผมว่าหน้าเหมือนนกกระจอกเลยเฮ้ย เจ็บปะ ตกลงไปเลยจุกไหมเนี่ยโหต้องระวังเขา หลุดมือเมื่อกี้แต่ว่าเขาก็ยังโอเคนะ ดูหางก็จะสั่นหางก็จะส่าย
มันจะไปแล้ว มันจะไปตรงเก้าอี้แล้ว
เอ๊ะเขาจะเร็วนะเดี๋ยว เขาเร็วนะเราพอแล้วเราเอาเข้ากรงเนี่ย เอ้ย เอาเข้ากรงเนี่ยเพราะว่าเขาเริ่มจะคุมไม่ค่อยอยู่แล้ว
ดื้อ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 
คุมไม่ค่อยอยู่แล้ว
ไม่ดื้อ
คุมไม่ค่อยอยู่แล้วเขาอยากจะออกเขาอยากจะหนีนะ
อยาก
ให้เขาเข้าบ้านดีกว่าเจ๊เอ๋สวัสดีเข้าบ้านเลยนะ